Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสีสันสุดน่ารักรับต้นปีของเหล่าซุปตาร์นะคะ เนื่องในวันนี้ค่ะ เป็นวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 นะคะ งานนี้เหล่าบรรดาซุปตาร์ค่ะ เขาก็ได้พากันย้อนวัยเด็ก ด้วยการขุดรูปของตัวเองตอนเด็กๆนะคะ มาโพสต์ลง IG กันอย่างคึกคักเลยละค่ะ ขอประเดิมด้วยนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ ที่ปีนี้เธอก็ขอหาภาพย้อนวัยเด็กมาโพสต์ลง IG กับชุดร่วมงานกิจกรรมของโรงเรียนกับแก๊งเพื่อนสาวที่หน้าผมจัดเต็มแบบฉ่ำน่ารักจิ้มลิ้มค่ะ ก็บอกเลยว่าออร่าของเธอเนี่ยสวยเปล่งประกายมาตั้งแต่เด็กๆเลยละค่ะ ตามมาด้วยคู่จิ้นนะคะ พระเอกหนุ่มนายณภัทรที่ก็ขอย้อนวัยรับวันเด็กปีนี้ ด้วยการนำภาพตอนเด็กน่ารักจ้ำม่ำแก้มหน้าหยิกมา Happy Children Day 2022 แฟนๆ ทุกคนผ่านทาง IG ด้วยค่ะ ส่วนนางเอกสาวบางกรอบใหม่ดาวิกาโฮเน่นะคะ เธอก็ได้ขุดรูปประจำตัวนักเรียนที่แสกกลางมัดแกละสองข้าง ใสๆ original มาโพสต์ลง IG ย้อนวันวานค่ะ พร้อมกับรายงานตัวด้วยว่าเด็กหญิงดาวิกาป .4/6 ค่ะขณะที่พระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์นะคะ ก็ได้นำรูปตอนเด็กสุดเท่ที่มีพี่สาวแล้วก็น้องสาวกำลังซ้อนท้ายบนจักรยานโบราณ มาสุขสันต์วันเด็กทุกคนผ่านทาง IG ด้วยแล้วค่ะ ไปดูด้านซือเจ๊อย่างแม่บุ๋มปนัดดานะคะ ก็ต้องบอกว่าไม่พลาดค่ะ มาสุขสันต์วันเด็กทุกปี โดยปีนี้ก็ขอลงรูปวัยเด็กที่กำลังโพสท่าเท้าสะเอวแบบน่ารักสุดๆเลยละค่ะ ฝากฝั่งพระเอกหนุ่มไมค์ภัทรเดชนะคะ ก็ได้ลงรูปเด็กน้อยตอนที่คุณแม่กำลังอุ้ม แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนดังในวงการบันเทิงอีกมากมาย ที่ก็ออกมาย้อนวัยเด็กด้วยเช่นกัน เรียกว่าแต่ละคนเนี่ยหล่อสวยฉายแววความเป็นซุปตาร์กันตั้งแต่เด็กๆเลยละค่ะ